10 กว่าปีคุณผู้ชมแต่เราเป็นคนโชคร้ายพี่อนาพี่ปอคือส้มเนี่ยล้ม
ค่ะ
2 ปีติดคือปี 63 เนี่ยใส่ส้นสูงนะแล้วก็ล้มก็คือใส่เฝือกด้านซ้ายก่อนแต่ปลายปี 64 คอร้ายมากกว่านั้นตามภาพล้มใส่เฝือกด้านขวาคราวนี้กระดูกตรงนิ้วก้อยมันหักแล้วหลังทรุดด้วย
ครับ
เราก็โหแบบนอนไม่ได้เราก็มีปัญหาเรื่องของพวกข้อเข่ากระดูกเส้นเอ็นแล้วดันปวดเข่าด้วยนะ
ค่ะ
ทรมานมากคุณผู้ชมเชื่อไหมนอนร้องไห้ทุกวันใครที่มีปัญหาเหมือนส้มแล้วใครที่เคยเจออุบัติเหตุจะรู้ว่าการนอนเนี่ยมันนอนไม่หลับจริง
ค่ะมันปวดใช่ไหม
มันร้องไห้มันรู้สึกว่านอกจากเดินไม่ได้เราต้องใส่เฝือกแบบนานๆแล้วค่ะคุณผู้ชมเราต้องทำไงดีอะให้เราสามารถฟื้นตัวได้ไวเพราะเราก็ต้องหาเงินต่อถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
คุณหมอก็เลยบอกว่าเอางี้ก็เข้าสู่กระบวนการในการรักษาแต่ว่าก็แพ้ยากระดูกที่หมอให้หมอก็บอกเอางี้ดีกว่าส้มลองไปหาพวกสมุนไพรไทยอะไรก็ได้หรืออาหารเสริมอะไรก็ได้ที่ทำให้ส้มเนี่ยสามารถที่จะกลับมาเดินได้และฟื้นตัวได้ไวก็เลยมาลงตัวที่งาดำคุณผู้ชมเชื่อปะว่างาดำอ่ะมีแคลเซียมมากกว่านมวัวทั่วไปถึง8เท่า
อืม อ๋อ มันช่วยอะไร มีแคลเซียมเหรอ
ใช่มากกว่านมวัวทั่วไปถึง8เท่าอันนี้ย้ำเลยนะคะคุณผู้ชมซึ่งหลายคนบอกว่าเฮ้ยแล้วเราจะไปหางาดำมาจากผลิตภัณฑ์อะไรเราก็เป็นคนโชคดีอีกอย่างหนึ่งคือเพื่อนก็มาแนะนำบอกว่าลองทานตัวนี้ดูสิไวตาเนเจอร์พลัสน้ำมันงาดำผสมน้ำมันงาขี้ม่อนซึ่งเป็นสินค้าขายดีของ
งาดำอะนะ ค่ะ
RS Mall
ค่ะ
นะคะแล้วยังไม่พอคุณผู้ชมตัวนี้นะคะเขามีการวิจัยนะคุณผู้ชมแล้วก็มีการพัฒนาต่อยอดคุณผู้ชมคือเขาเป็นสมุนไพรไทยที่ดีมีคุณภาพนอกจากนี้ทั้งสะอาดปลอดภัยไม่มีสารตกค้างแล้วที่สำคัญที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะคะเขาใช้เทคโนโลยีในการสกัดเย็นเพื่อคงคุณค่าของ3สารสกัดเอาไว้ใน1
ครับ
ค่ะ
softgel ให้ดูกันก่อนคุณผู้ชม
อ๋อเป็น soft gel เหรออย่างนี้ทานง่ายอะสิ
นี่ softgel เป็น softgel แบบนิ่มๆแบบนี้คุณผู้ชมทานง่ายมากซึ่งเล่าให้ฟังก่อนว่าสำหรับ
อ๋อทานง่าย
softgel นี้เวลาทานเข้าไปคุณผู้ชมมันจะดูดซึมได้ดีมากใครนะคะที่เป็นผู้สูงอายุระบบย่อยไม่ดีนะคะหรือว่าแบบรู้สึกว่าเอ้ยเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรร่างกายจะไม่ค่อยแข็งแรงจะดูดซึมดีไหมอาหารไม่ค่อยย่อยนะคะเป็นทั้งมังสวิรัติและทานเจด้วยตัวนี้จะทานแล้วเห็นผลได้ไวดูดซึมได้ดีส่วนตัวส้มเองเล่าให้ฟังก่อนส้มอะ
ค่ะ อ่า
ทานไปประมาณอันนี้ส่วนตัวเลยนะประมาณ 2 อาทิตย์คุณผู้ชมค่ะส้มกลับมาเดินได้เหมือนเดิมใส่ส้นสูงได้เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมและอาการพวกปวดเข่าปวดข้อปวดหัวเข่าก็ดีขึ้นเราสามารถกลับมาทำงานสู้ตายได้เหมือนเดิมแล้วพอเราดีขึ้นใช่ไหมพ่อแม่ก็กินตามเลยคราวนี้กินกันทั้งบ้านเลยค่ะบอกคุณผู้ชมก่อนส้มย้ำเลยใครที่มีปัญหานะอุ้ยปวดเข่าปวดข้อกระดูกเส้นเอ็นข้อต่อหรือ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
ใครที่แบบเคยประสบอุบัติเหตุแล้วล้มเหมือนส้ม
ครับ
ค่ะ
คุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันต้องฟื้นตัวไวเพราะว่ามันเดินไม่ได้จริง
มัน
อืม
นอนร้องไห้ทุกวันน่ะคุณผู้ชมคือมันทรมานมากซึ่ง3สารสกัดนะคะที่ใส่ลงไปใช่
ทรมาน อืม มีงาดำมีงาขี้ม่อนแล้วมีอะไรอีกนะครับ
ค่ะ
อย่างแรกก็คืองาดำก่อนงาดำเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะเขาจะมีแคลเซียมที่มากกว่านมวัวทั่วไปถึง8เท่านี้ย้ำให้คุณผู้ชมฟังอีกรอบนะสำหรับประโยชน์นะคะแล้วก็นอกจากนี้ยังเพิ่มในเรื่องของพวกมวลกระดูกต่างๆนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของความเสี่ยงโรคกระดูกพรุนด้วยแล้วก็ลดความเสี่ยงเรื่องของกระดูกเปราะด้วยนอกจากนี้น้ำมันงาขี้ม่อนค่ะมีทั้งโอเมก้า 3 โอเมก้า 6 วิตามิน E และลดอาการอักเสบได้ดีในเรื่องของกระดูกและข้อต่อ
อุ๊ยน่ากินมากอ่ะ ค่ะ
และสุดท้ายดีงามมากกว่านั้นก็คือน้ำมันสาหร่าย มีทั้งแคลเซียมโฟเลตนะคะ แล้วก็ DHA สูงมาก ๆ เสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกและระบบประสาททั้งหมดนี้ 3 สารสกัดนะคะ เป็นรูปแบบของสกัดเย็นที่อยู่ใน 1 เม็ด softgel ซึ่งทานง่ายมากและช่วยนะคะ ในเรื่องของปวดเข่าปวดข้อกระดูกเส้นเอ็นข้อต่อได้อย่างดีมากจริงคุณผู้ชม
พี่ขอสั่งได้ไหมขอโปรยรอบนึง
พี่ทานเลยส้มจะบอกเลยว่าประมาณ
พี่อยากทานเลยอ่ะ
2 อาทิตย์นะ เอาจริงเราสามารถกลับมาเดินได้ดีเหมือนเดิมคุณผู้ชมค่ะคือปกติเนี่ยเวลาสมมติเราไม่ทานอะไรพวกนี้ใช่ปะเราเดินแล้วมันจะเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดคุณผู้ชม
ค่ะ
แต่วันนี้นะ ถ้าคุณเปิดใจใครที่มีปัญหาเหมือนส้ม ใครเคยประสบอุบัติเหตุนะ ทั้งข้อเข่าปวดเข่ากระดูกเส้นเอ็นข้อต่อคุณต้องลองทาน
ค่ะ
เราจะกลับมาเดินได้ดีแล้วก็ไม่ต้องนอนร้องไห้เหมือนเดิมแล้ว
อุ้ยดี